สวัสดีครับ วันนี้ผมซันนี่ชัวนะครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่องเกี่ยวกับน้ำประปาเค็มนะครับ ใช่ครับเรื่องน้ำประปาเนี่ยมันมีปัญหามากเลยนะครับ เพราะว่าในเวลาที่ผ่านมาเขาบอกว่านะครับ น้ำทะเลเนี่ยมันเกิดโลกร้อนนะครับ แล้วมันก็หนุนเข้ามาเขื่อนมีน้ำไม่พอนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เอาน้ำไปทำอะไรกันหมดนะครับ แล้วก็เลยน้ำไม่พอก็เลยทำให้น้ำประปาของเราเค็มไปด้วยนี่นะครับ ทีนี้ผมจะมาบอกว่าการที่เรามีน้ำประปาเค็มนี่นะครับ มันทำให้เครื่องกรองของเรานี่ครับ มันจะเค็มไปด้วยนะครับ น้ำที่ออกมาเนี่ย มันอาจจะมีรสเค็มได้นะครับ เราก็ต้องมาดูกันว่าแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงนะครับ ก็มีคนบอกว่าให้ใช้ไอ้ตัวน้ำ RO นะครับนี่ในนี้มีกรองด้วย 5-6 ชั้นนะครับ มันก็ยังมีความเค็มอยู่นะครับ มันแก้ไขปัญหาไม่ได้ คนที่เอาน้ำไปต้มยิ่งแล้วใหญ่นะครับ มันก็แก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ทีนี้เราก็ลองกลับมานะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ ผมก็เลยไปเจอนะครับ พยายามค้นหาตั้งนานว่าจะทำไงดี ปรากฏว่าพบวิธีแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนลองทำตามด้วยนะครับ คืออย่างนี้นะครับว่าน้ำเนี่ยนะครับมันไม่ได้เค็มตลอดเวลาน้ำประปาเนี่ยนะครับ แต่เราอาจจะไม่รู้นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเค็มตอนไหน ตอนเช้ามันเค็มไหมตอนเย็นมันเค็มไหมตอนกลางคืนมันเค็มไหมนะครับ เราต้องมาดูที่แอปของการประปานะครับ ลงไปเลยนะครับ มันจะชื่อว่า NWU Online เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาของมันนะครับ นี่ครับเป็นอ๋อพูดผิดนะครับ เป็น MWA มึงทำให้มันง่ายๆหน่อยก็ไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ MWA Online นะครับ นี่ครับ มันก็เป็นระบบแอปนะครับ ให้เราได้ดูเรื่องของคุณภาพน้ำผมให้ดูอีกทีนะครับนี่นะมันจะมีปุ่มกดที่บอกว่าคุณภาพน้ำนะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วก็มาดูอีกทีนะครับว่ามันจะมีเป็นแผนที่ให้เราดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะแต่เรายังดูว่าเราอยู่ตรงไหนใช้การไม่ได้นะครับพอนี้กดเข้าไปนี่ครับเนี่ยมันบอกยังใช้การที่ตั้งไม่ได้ ซึ่งเมื่อไหร่มันจะทำให้มันใช้ได้นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ บวกบวกบวกเข้าไปนี่ครับ มันจะเป็นสีๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะดูว่าตรงที่ผมอยู่แถวนี้นะครับ หลักสีมันเป็นยังไง เราคลิกเข้าไปดูเห็นไหมฮะ มันจะมีกราฟขึ้นมาเลยเห็นไหมครับว่าในเวลากี่โมงนะครับ ในเวลากี่โมงมันจะเป็นสีแดง สีแดงตรงนั้นน้ำมันจะเค็มนะครับ เราจะกินไม่ได้ เราจะกินได้เฉพาะตอนที่มันเป็นสีที่เป็นสีน้ำเงินเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ถ้าเราอยากจะกินน้ำนะครับ ให้เราอั้นไว้ก่อนนะครับ กลางวันอย่ากินนะครับ ลองน้ำที่อร่อยที่สุด น้ำประปาอร่อยที่สุดนะครับ นู่นครับ ตอนประมาณเที่ยงคืนหรือว่า5 ทุ่มนะครับ นั่นแหละครับ ก็เป็นผลทำให้เราต้องมารอมันนะครับ พอเรารอมันใช่ไหมครับ พอถึงเวลาเนี่ยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า มันเค็มไหมตอนนี้มันอาจจะต้อง จิ้มกันหน่อยนะครับ มันไม่ค่อยเค็มแล้วนะครับเมื่อกี้ผมอยากจะเปรียบเทียบให้เห็นกับน้ำที่ผมเพิ่งทานไปเมื่อกี้นะครับมันไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ มันดีขึ้นมากเลยนะครับตอนนี้ ดีขึ้นมากนะครับดังนั้นเห็นไหมครับว่าเราจะต้องไปดูช่วงเวลานะครับที่ว่าเราจะดื่มน้ำตอนไหนเนี่ยต้องดูด้วยว่ามันจะให้เรากินตอนไหนได้นะครับอันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าใครอยากจะ ปฏิบัติตามนะเราก็จะได้คุณเหนื่อยชิบหายเลยพูดเสียงแบบนี้นะฮะ คือเราก็จะได้ ดื่มน้ำที่มันไม่เค็มแล้วก็ไตเรายังไม่พังครับวันนี้ซันนี่ชัวร์นะครับขอลาไปก่อนนะครับ bye bye นะครับ bye bye เรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ